สวัสดีครับ กลับมาพบกับหงแดงอีกครั้ง ในบทวิเคราะห์ศึกเจ้ามวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 3 กรกฎาคม ศึกเจ้ามวยไทยวันนี้นะถือว่าเป็นฉบับอัปเดตล่าสุด แก้ไขเรียบร้อยนะ ในยุคโควิดเนี่ย การปรับเปลี่ยนคู่ชก ความพร้อมของนักมวยนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่ง FC นะหรือแฟนมวยให้อภัยได้ คู่หนึ่งนะคู่หนึ่งเดิมทีเนี่ย เป็นการชกนะมวยรอบม้าบิน รอบ3นะ อีสานเหนือเจอต้นเพชร วันนี้ต้นเพชรไม่สบายนะชกนอกรอบดึงฟ้าสว่างมาชกแทนในพิกัดน้ำหนัก121เดิมทีคู่นี้ต่อยในพิกัดน้ำหนัก118นะ วันนี้ต้นเพชรไม่พร้อมฟ้าสว่างเข้าเวรแทน ส่วนคู่2นะลมโชยเจอกับเพชรปริศพิกัดน้ำหนัก113อันนี้มวยในรายการยังอยู่เหมือนเดิม ส่วนคู่3นะคู่เอก โรโบภูเก็ตไฟท์คลับนะเจอกับพลเอกนะ วันนี้พลเอกถอนนะ ได้แรมโบ้เพชรปตอมาเข้าเวรแทน ข่าวนะพลเอกไปฉีดโควิดแล้ว ซ้อมนะซ้อมไม่ดีก็เลยขอถอนตัว แต่ก็ยังอยู่ในเคส ชิงแชมป์ว่างอยู่นะ รุ่นเวเตอร์เวท147 ปอนด์ ส่วนคู่4ตามรอยพ่อนะเจอกับเพชรแสนคมยังอยู่เหมือนเดิมนะพิกัดน้ำหนัก127 FC หงแดงถ้ารู้สึกชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ก่อนเข้าบทวิเคราะห์นะ FC หงแดง โควิดระลอก3นี่ถือว่าแรงเหมือนไฟลามทุ่งไปไหนมาไหนนะ สวมแมส หน้ากากนิรภัย มันทำความสะอาดล้างไม้ล้างมือและที่สำคัญนะถ้ามีวัคซีนให้ฉีดฉีดเถอะ ฉีดไปเลยไม่ต้องกลัว ถึงแม้จะมีโรคภัยไข้เจ็บ แต่ก็สามารถฉีดได้2เคสใหญ่ๆที่คุณหมอบอกว่า ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์นะ1มะเร็งที่อยู่ในระยะให้คีโมอยู่2ผ่าตัดหัวใจเคสใหญ่ อันนี้ถ้าจะฉีด ต้องอยู่ในการดูแลของหมอถึงจะสามารถฉีดได้ ไปเลยนะครับศึกเจ้ามวยไทยฉบับอัปเดตล่าสุดนะ ต่อยที่เวทีฝนจางชลบุรีนะ วันที่3กรกฎาคม 12:15 น.คู่หนึ่ง ไปเลยอีสานเหนือเจอกับฟ้าสว่าง ฟ้าสว่างนี่เข้าแวนแทนต้นเพชรนะ วันนี้มาในพิกัด121เลทเปิดขึ้นมาเนี่ย เสมอฟ้าสว่างนะฟ้าสว่างนี่เป็นมวยกระดูกดีเก๋าเกมนะเข่าในเหนียวแน่น วันนี้ถึงแม้จะเข้าเวรแทนนะ แต่ได้หลักเหลี่ยมนะกระดูกมวย วันนี้เจออีสานเหนือ อีสานเหนือนี่มวยเปิดเกมนะเตะขาต่อยหมัดบูดูดันนะเข่าในใช้ได้เลย มวยคู่นี้เจอกันทีต่อทีหงแดงมองว่านะความพร้อมของร่างกายนี่อีสานเหนือดีกว่าแน่นอน เป็นมวยในรายการนะแล้วต่อยมวยรอบม้าบิน วันนี้ ดวลกันทีต่อทีนะ1 2 3เนี่ยฟ้าสว่างอาจทนได้ แต่ถ้ายืนระยะเนี่ยหงแดงมองว่านะ อีสานเหนือเนี่ย มวยในรายการเตรียมตัวมาดีกว่า การยืนระยะ3 4 5เนี่ย หงแดงมองว่าเจี๊ย วันนี้นะ เลทถึงฟ้าสว่าง จะเสมอฟ้าสว่างแต่หงแดงชอบไปที่อีสานเหนือมวยในรายการ ไปที่คู่2เลย คู่2เนี่ย ลมโชยเจอกับเพชรปาวริศพิกัดน้ำหนัก113ลมโชยนี่นะ แชมป์112ช่อง3นะ วันนี้ ต่อยในพิกัด113ถือว่าทำเวทขึ้นมาอีก1ปอนด์ มวยคู่นี้ เลทนะลมโชยต่อ 5-4มวยคู่นี้ถือว่าเบียดนะคู่ขี้สูสีมาก ลมโชยเนี่ยเปิดเกมนะเตะขาต่อยหมัด ขณะที่เพชรปาวริศนี่ครบเครื่องนะจังหวะฝีมือครบเครื่องเข่าในนี่ใช้ได้เลยเหนียวแน่น วันนี้นะ หงแดงชอบไปที่ลมโชย มองว่านะ แชมป์112ปอนด์เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดา วันนี้แม้ว่าจะอัพน้ำหนักขึ้นมาอีกปอนด์หนึ่งนะ เพื่อมาเจอเพชรปาวริศเนี่ย ฟอร์มต่างๆที่ต่อยมาเนี่ย ไม่สามารถยืนยันได้เลยว่า ใครดีกว่ากัน แต่มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่ลมโชย มองว่านะลมโชยเนี่ยแชมป์112ก็ไม่ธรรมดา อาวุธหลักเหลี่ยมนะเดินเตะขาต่อยหมัดเปิดเกมนะเข่าในใช้ได้ วันนี้เบียดกันทีต่อทีนะ จะผ่านในที่สุด ไปที่คู่3นะคู่3โรโบ ภูเก็ตไฟท์คลับ เจอกับนี่เลยแลมโบ้เพชรปตอ โรโบเนี่ยบราซิลอันตรายนะ นักชกจากบราซิลเจอกับแรมโบ้เนี่ย แรมโบ้นักสู้จากศรีสะเกษนะ จอมเก๋าฝีมือครบเครื่องนะ นอกได้ในดี วันนี้แรมโบ้นะเข้าเวรแทน เลทเปิดนะ โรโบ้ต่อ 3-2 ถ้าพูดถึงความพร้อมเนี่ย โรโบ้นี่มวยในรายการพร้อมแน่นอน ซ้อมอยู่ภูเก็ตนะภายใต้การดูแลของหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ บินมาเก็บตัวที่เนี่ยอะไรปทุม ค่ายศิษย์หนุ่มน้อย มีเล็กสมสกุลนั่นดูแล โอ้โห ซ้อมดีมาก วันนี้เจอแลมโบ้เพชรปตอนะ ซ้อมอยู่ค่ายเพชรปตอนะค่ายในค่ายทหาร วันนี้มาแทน เปิดเกมนะ โลโบเตะขาต่อยหมัดเข่าวงในนี่โอ้โห นึกว่ามีพ่อชื่อนายขนมต้ม บราซิลอันตรายแต่เข่าในนี่เหลือรับประทาน ขณะที่แลมโบ้เนี่ย จังหวะฝีมือครบเครื่องนะ นอกได้ในดีในเนี่ยก็ไม่เป็นรอง แต่วันนี้นะหงแดงมองว่า มวยแทนนะสภาพร่างกายวันนี้ เป็นรองแน่นอน มาแทนเนี่ย ไม่รู้รู้ตัว เร็วแค่ไหน วันนี้ดวลกันทีต่อทีนะ1 2 3หงแดงมองว่าแลมโบ้สู้ได้4 5เนี่ย ยืนระยะได้หรือเปล่า ถ้ายืนระยะได้ถือว่าไหว แต่วันนี้หงแดงมองว่านะ โรโบ้เนี่ย จะเดินเตะขาต่อยหมัด เบียดนะเบียดไปเรื่อยบดไปเรื่อยนะ วงในเนี่ยบดขยี้เลย ปั้มฟัดลัดตีขวางหน้าแทง เด้งตีสู้เนี่ย ทำได้ดีเยี่ยม เลทเปิด 3-2 เข้าได้เข้าไปเลยวันนี้ ยาวไป วันนี้โลโบ้พร้อมกว่าทุกอย่าง จะคว้าแชมป์147 ปอนด์รุ่นเวเทอร์เวท เวลเตอร์เวทนะช่อง 3 ไปครอง ได้แบบขาดลอยท้ายๆ ส่วนคู่ 4 นะคู่ 4 เนี่ยมวยในรายการตามรอยพ่อเจอกับเพชรปวริศ ตามรอยพ่อจากยโสนะ เพชรแสนคมเนี่ยเพชรแสนคมเนี่ยนักสู้จากปทุม อายุพอๆกันนะ16 17 เองมวยคู่นี้ ฟอร์มสดด้วยกันทั้งคู่นะ ฟอร์มสดเนี่ยอยู่ที่ตามรอยพ่อ ส่วนเพชรแสนคมพอใช้ได้ มวยคู่นี้ นอกในชัยยานะ เก่งพอๆกัน โควิดแล้วลอก3มาเนี่ยไม่มีใครได้ต่อยหรอก ร่างกายหรือฟอร์มอะ นับศูนย์เลย มวยคู่นี้หงแดงชอบตามรอยพ่อนะเลทขึ้นมานี่ตามรอยพ่อต่อ19ตามรอยพ่อนี่ครบเครื่องนะ นอกได้ในดีเปิดเกม บูดุดัน วันนี้เดือดนะดวลกันทีต่อทีหงแดงชอบไปที่ตามรอยพ่อ ไปดูมวยรักมวยชอบของหงแดงนะ ก่อนเข้ามวยรักมวยชอบหงแดง FC หงแดง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้ามีโฆษณาดูให้ด้วย มวยรักมวยชอบหงแดงนี่ชอบที่หนึ่งเลย โรโบ วันนี้จะเดินเบียดเดินบทนะขาดลอยท้ายๆคว้าแชมป์147เวลเตอร์เวท ช่อง3ไปครอง อย่างสบายสบาย ชอบที่สองนี่นะอีสานเหนือ วันนี้อีสานเหนือมวยในรายการนะโอ้โห ฟ้าสว่างมาแทน1 2 3นะ เบียด3 4เนี่ยถ้ายืนได้รอด แต่หงแดงมองว่ายืนไม่ได้ วันนี้อีสานเหนือจะเจ๊ในที่สุดนี่คือชอบที่สอง ส่วนชอบที่สามนะชอบที่สามตามรอยพ่อ ตามรอยพ่อนี่นักสู้จากยโส หัวจิตหัวใจเด็กอีสานเนี่ยเกิน300วันนี้ตามรอยพ่อนะ อาวุธมวยไทยดีกว่าเกือบทุกอย่าง วันนี้เดินเบียดเดินบทนะแลกกันทีต่อทีเนี่ย คู่ขี้สูสีแต่ก็ชอบตามรอยพ่อ นี่คือชอบที่3ส่วนชอบที่4นะชอบที่4นี่ลมโชย โอ้โห ชื่อนี่เข้ากับบรรยากาศหน้าฝนจริงๆลมโชยเด็กจากสุรินทร์นะโอ้โห ไม่ธรรมดาเด็กคนนี้ เดินบทเดินเบียดนะไม่เป็นสองรองใคร ยิ่งนะศักดิ์ศรี112เนี่ยแชมป์112ช่อง3เนี่ยไม่ธรรมดา ชี้ชัดเลยวันนี้ ลมโชยจะเฉือนเข้าเส้นชัยนะแบบเฉียดฉิว นี่คือมวยรักมวยชอบของหงแดง FC หงแดง ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มีโฆษณาดูโฆษณาให้ด้วยนะวันนี้เวลาหมดนะ หมดเวลา พบกันใหม่ เสาร์หน้าศึกเจ้ามวยไทย วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ